Show man a sign if you're down for the gang. Can't fuck with the gang, we don't fucking pretend. We be busting the clubs, 'cause you know that we can.
สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม ROV นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วธนาคารกรุงไทยนะครับ อยู่ด้านซ้ายมือล่างหรืออยู่ด้านนอกก็ได้นะ ถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนพิการครับ แล้ววันนี้คนพิการจะมาทำอะไร เดี๋ยวผมจะต้องขอดูตัวก่อนนะครับ ว่าเราจะเล่นอะไรนะครับ โอ้พมด เล่นพมด โอเค ถ้าไม่มีใครเล่นเราจะเล่นนะครับ นี่เขาชื่ออะไรอ่ะ ไอนิดเหรอ ไอนิส ผมก็อ่านไม่ถูกนะ เพราะผมออกเสียงผิดก็ขออภัยนะครับ ง้อพมดขาว ง้อราชา นี่พมดแดง แต่เราเลือกได้เท่านี้ <laughs> คือเล่นนักเวทเนี่ย เราจะเดินไปลุยกับเขาอะได้น้อยนะ เพราะว่าเราจะตายเร็วนะของเขามีตัวแท้ง2ตัว ตัวมาใหม่เนี่ย ไอตัวดาบด้านขวาด้านซ้ายมือสุดเนี่ย ตัวนี้ก็เก่งนะ แต่เราไม่ซื้อเพราะไม่มีเงิน <laughs> เรารอไปเรื่อยๆครับ รอพอหมดที่เขาสร้างตัวมา เดี๋ยวเขาก็ขายเองครับ ไม่ต้องรีบครับ แล้วด้านนี้ผมจะเลือกลดคูลดาวน์ 15% นะ
Prepare to engage. Welcome to Arena of Valor.
Absolutely brilliant.
นี่ถือไฟไปด้วย ทำเหมือน เอเชียนเกม <laughs> โอ้โห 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 ยิงกันใหญ่เลย ชอบยิงกันใหญ่เลย โอ้ มันเป็นงานนะ ฝั่งนู้น โอ้ ฝั่งเรานี่ อะไรเนี่ย ไม่เดินเหรอ เดี๋ยวลองกดดูนะครับ จะกดดู อ้าว อ๋อ เรา ยังเลือกไม่ได้นะ ถ้าเลือกไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
First blood!
ไปช่วยเขาก่อน คือถ้าเรา สู้กันแบบยังไงอะ แบบสู้กันตัวที่เป็นบอทอะ
Ignite away.
ถ้าเราฆ่ามันอะ เราจะได้ กำไร เยอะกว่านะ สัก 70% มั้ง โอเค
You have defeated an enemy!
มันรอดไปได้
An ally has been defeated.
รอดไปได้นะครับ แล้ว
Light the way.
ของที่ผมจะใช้ก็ ธรรมดาครับ เราจะเลือกเวทนะครับ เลือกอันนี้ 3 อันนะ มีอันนี้ แล้วก็อันนี้
An ally has been defeated.
โอเค
Ignite away. Burn it all!
You have been defeated.
ฆ่ามันได้ไหม
An enemy has been defeated.
โอเคมาช่วยผมนึกว่าพวกมันนะครับเอ้ยเฮ้ย โอเค ข้างเราได้นะครับ ฆ่ามันฆ่ามัน
Vedalin Chosunyan Chozil.
ผมว่าข้างเราน่าจะ
An enemy has been defeated.
ยังเลือกไม่ได้นะครับ
Let's torch it.
An enemy has been defeated.
ข้างเราเก่งเหมือนกันนะ
Absolutely brilliant.
You have defeated an enemy.
โอเค ไปต่อไปต่อ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Ultimate.
โอ้ โห
You have been defeated.
ไม่น่าห้าเป้งเลย ไปยืนตีมอนตรงนั้นโอ้โห เราก็โดนนะดิ เพราะเราใกล้จะตายด้วยนะครับ โอเค เราก็เลือกอันนี้3อันก่อนนะครับ
Il Chong Shung Mi.
โอ้โหเหลือ4คน จะกดเล่นมาทำไมเนี่ย
Let's torch it.
Keep an eye on Abyssal Dragon.
Triumph.
Onslaught.
Absolutely brilliant.
Bloodbath. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ช่วยยิงช่วยยิงหน่อย โอเค
Defeated. Your tower has been destroyed.
Let's here. โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบตาย กลับบ้านก่อนครับ
Absolutely brilliant.
โอ้โห ด้านขวาแป๊บเดียว
Your tower has been destroyed. Dominating. Double kill.
Let's torch it.
Let's go here.
Enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
โอเค วิ่งเอา
Ultimate.
Light the way.
Double kill.
โอเค มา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 
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Shut down.
อือหือ ปล่อยมันหนีไปได้ โอ้ โหอีกแล้ว
You have been defeated.
เจอตัวนี้ตาย ข้างเราก็เล่นดีนะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เราต้องเลือกอันนี้ เราค่อยมาเลือกอันนี้นะครับ อันที่เป็นปีกเนี่ย
Legendary!
An enemy has been defeated.
สู้เข้าไปสู้เข้าไป
Abyssal Dragon is under attack.
เดินช้านะครับ
Ignite away.
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
โอ้ ย เร็ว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 มาช่วยหน่อย
Legendary!
จะตายอยู่แล้ว
An enemy has been defeated. Executed.
นั่น ตายจนได้
Kratos has been defeated.
แต่ดีนะว่าเรายังได้ของนะครับ กดดูกดดูกดดู คิดว่าเราจะแพ้นะตอนแรก แบบนี้พอเล่นได้อยู่นะครับ เลือกธนู
An enemy has been defeated.
เล่นธนูเขาก็เลือกเป็นนะแทบทุกคนเลยอะ
Double kill!
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน เลือกตรงนี้นะครับ
Ignite away.
Ultimate!
กันไว้ก่อนกันไว้ก่อน
Light the way.
เราขอเดินด้านนี้ โอเค เราต้องตีให้แตกนะครับ
Ultimate!
ผมมันจะได้เปอร์เซ็นต์ชนะนะ
Absolutely brilliant.
Legendary! Your tower has been destroyed.
นั่น
Your tower has been destroyed.
โอ้ย
Onslaught. Your team has destroyed a tower.
Ignite away.
เราจะตายนะครับ หลบมาก่อน โอเคเขาตีตรงกลางแตกแล้วนะ
Shut down.
Light the way.
Bloodbath.
โอ้โห
Ignite away. Brimstone.
ผมตีด้านขวานะครับ เราต้องทำให้แตกให้ได้ เพราะว่าถ้าแตกสักสองทางอ่ะ
Legendary.
มันจะมีเปอร์เซ็นต์เยอะ กว่านะ
Light the way.
Shut down.
เร็วเร็วเร็ว
Enemy double kill.
เออ ตีเข้าไป
Dominating.
โอ้โห ตายเลย
You have been defeated.
ระเบิดไหม ระเบิดครับ แตก
Kratos has fallen into the abyss.
โอเค โดน ตีด้านขวาตรงกลางนะครับ
Your team has destroyed a tower.
ที่เหลือคือด้านซ้ายนะ โดนเลยตีแตกแล้ว ตื่นเต้น
Keep an eye on Abyssal. Keep an eye on Abyssal Dragon. Keep an eye on Abyssal Dragon.
ผมบอกให้เขารู้นะครับว่าเราจะไปตีตรงไหน
Legendary! Shut down!
Open your mind.
Stone.
An enemy has been defeated.
ตามไปช่วยเขานะ
Ignite away.
เราต้องไป
Your team has destroyed a tower.
หลายคน น่ะ ด้านซ้ายด้านขวานะ ผมเกลียดจริงๆ
You have been defeated.
โอ้โห โอเค เราจะเลือกอะไรอันนี้ แล้วก็เลือกอันสุดท้ายอันนี้ โอเค คือมือผมไปโดน
An enemy has been defeated.
อันนี้นะครับจริงๆแล้ว ยังไม่ได้เลือกนะ อ๋อ พวกนี้เขาจะตี
An enemy has been defeated.
เสานี้ให้แตกนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าตายดิ เดี๋ยวตายหมด เราจะแย่นะ
Vitamin.
Enemy onslaught.
Keep an eye on Abyssal Dragon.
อ๋อ ทีนี้เขามานะ เราบอกเขาอยู่นะครับ
Let's torch.
Executed.
โอเค
Open your mind.
เพราะเพื่อนเราโดนแบบยังไงอะ
Brimstone.
ขอกลับไปบ้านก่อน
Keep an eye on Slayer. Keep an eye on Slayer. Keep an eye on Slayer.
Ignite away.
เขาบอกให้จับกลุ่มนะครับ
Absolutely brilliant.
เขาล่อเราอยู่นะ โอเค ไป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 ด้วย
Has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้โห มันรอเราอยู่แล้ว มันรอเราอยู่แล้วนะครับ
Shut down.
บุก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  ลุยมัน
Ultimate.
เข้าไปเลยครับ ไปเลย ชนะ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไงผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วไปดูของนะครับ